สวัสดีครับ กินปั่นเที่ยว by SIT&SOON นะครับ คือช่วงนี้ก็ไม่ได้เที่ยวครับ แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ปั่น เพราะเนื่องจากว่าเราก็ไม่อยากจะออกไปเจอ สิ่งแวดล้อมที่มันอาจจะมีเชื้อโรคนะครับ เราก็อยู่บ้านครับ <laughs> ผมก็ ทำการเหมือนกับว่าเราก็ให้ความรู้ ประชาชนในการสื่อสารอะไรต่างๆนะครับ เราก็จะใช้อุปกรณ์สื่อสาร เวลาที่เราอยู่กับบ้านเนี่ย เราก็ใช้อุปกรณ์สื่อสารที่ไว้พูดคุยหาเพื่อนคุยกับเพื่อนๆให้ความรู้กระจายข่าวหรือรับฟังข่าวสารอย่างเงี้ยนะครับ ก็นำมาซึ่งการใช้วิทยุสื่อสารนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ผมเองก็เป็นนักวิทยุสมัครเล่นนะครับ ที่ได้รับอนุญาตเป็นพนักงานวิทยุของกสทช.นะครับ หรือกรมไปรษณีย์โทรเลขเดิมนั่นเอง แต่ว่า ตอนนี้ ในช่วงหลังๆมาเนี่ยกระแส ของเครื่องวิทยุสื่อสารภาคประชาชนเนี่ยมันค่อนข้างดีด้วยนะครับ ก็หันมา มีเพิ่มเติมอีกหนึ่งเครื่องก็คือเครื่องวิทยุสื่อสาร CB 245 ครับ ผมก็ได้ทำการซื้อ เครื่องวิทยุสื่อสารยี่ห้อ Spender มานะครับ อันนี้ต้องขอใบอนุญาตนะครับ ขออนุญาต อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องโมบายครับ ขออนุญาตเป็นรุ่น TM 2 581 DTV Plus คือตัวนี้มันมีรุ่นใหม่กว่านี้ ตัวนี้มันก็ถือว่าเป็นรุ่นรองนะ มันมีรุ่น 591 แล้วจอมันจะสีฟ้าๆใหญ่ๆ มีปุ่ม แยก2ความถี่ได้ อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะ ผมชอบ ดีไซน์ตัวนี้มากกว่าอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ หลายๆอย่างของตัวนี้ผมชอบมากนะครับ ก็ไม่ใช่ 591 ไม่ดี 591 ดีมากๆ ดีกว่านี้อีกนะครับ แต่ก็ ผมคิดว่าเอา 581 ก็พอถูกกว่านิดหน่อยนะครับ กำลังส่งอย่างที่เรารู้นะครับใบอนุญาตกำหนดไว้ 10 วัตต์นะครับ ประมาณนั้น แต่ว่าวัตต์จริงๆมันอาจจะ ไปตามสเปคผู้ผลิตนะครับ อาจจะได้สูงขึ้น แต่ power supply ก็ต้องใช้ power supply ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ผมก็ใช้ power supply ซึ่งประดิษฐ์เองขึ้นมานะครับ ประมาณ 30 ประมาณ 20 กว่าแอมป์นะครับ <coughs> เรามาดูเครื่องวิทยุสื่อสารตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้มี เป็น ผมกดตอนนี้ผมต่อสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อสายไว้เรียบร้อยแล้ว ใช้นำสัญญาณ ผมต่อไปนอกบ้านนะครับ ซึ่งตั้งเสาสูงขึ้นไปประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ เป็น 5.8 แลมด้า 2 ชั้นรอบตัวนะครับ แก้ไขเป็น 5.8 แลมด้า 3 ชั้นรอบตัวนะครับ ซึ่งก็ สามารถติดต่อได้ในเสายางเนี่ยก็ 5 กิโล 10 กิโลนะครับ เสาชักก็อาจจะได้มากกว่านั้น ถ้าเสาสถานีสูงด้วยกันเนี่ย อาจจะได้ถึง จังหวัดรอบข้างเลยนะครับ ประมาณสัก 30-40 กิโลขึ้นไปมากิโลเมตรขึ้นไปนะครับ คือวิทยุคือสื่อสารภาคประชาชนหรือ CB 245 ต้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตใช้เครื่องนะครับ นี้ จะเห็น เป็นเครื่องได้รับอนุญาตถูกกฎหมายนะครับ ไม่พอนะครับ ได้รับอนุญาตถูกกฎหมายต้องไปขอใบอนุญาตนะครับ มีใช้เครื่องวิทยุคมนาคมนะครับ และตั้งสถานีก็ต้องไปขอใบอนุญาตตั้งสถานีวิทยุคมนาคมนะครับ ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากตัวเครื่องนี้ประมาณ 5,000 กว่านะครับ 4,000 กว่า 5,000 กว่านะครับ ก็ค่าใบอนุญาตอีก 535 บาท แล้วก็ค่าตั้งสถานีอีก 1,070 บาทนะครับ ผมจะเปิดดูนะ นี่ ผมอยู่นครนายกครับ ก็จะคุยกันช่อง 34 นะครับ เพื่อนๆช่อง 34 กลุ่มเพื่อน 34 นะครับ แล้วก็ช่องของนครนายกประสานเหตุช่อง 39 ครับ แล้วก็หาเพื่อนคุยแล้วก็ สแกนจะหมุนมือก็ได้ฮะหมุนฟังไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ แต่บางทีผมก็กลางวันก็บางทีก็ไม่ค่อยเจอใครหรอกครับ ส่วนใหญ่เพื่อนๆลุงๆเขาอยู่กันช่วงเย็นบ้างช่วงอะไรบ้างเนาะ มันก็ สแกนก็ได้
คือผมก็ยังไม่ได้บอกเหมือนกันว่า
เนี่ยมีคนใช้ทั้งร้านค้ารปภ.วัสดุก่อสร้างใช้หมดนะฮะ
FC ติดตาม
คุยเล่นนะครับ กู้ภัยก็ใช้นะครับ
รอบสองแล้วครับ
ศูนย์วัฒนาปทุมเงี้ยครับก็รับได้แต่ว่าวันนี้ ยังไม่ได้ยินนะครับ ก็เราก็ไปเรื่อยๆอันนี้ก็ คือสรุปว่ามันก็เป็นวิทยุสื่อสารที่น่า คือซื้อได้นะประชาชนซื้อได้ไม่ต้องสอบใบอนุญาตนะครับซื้อได้เลยนะครับขอใบอนุญาตที่เรียบร้อยถูกต้องนะครับก็จะไม่มีปัญหาด้านกฎหมายนะครับ เนี่ย
ฝากสวัสดีมาด้วย มาอยู่สามจานนะ
นะครับก็ ให้ดูนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เราไม่เบื่อ <laughs> เวลาที่เราต้องอยู่กับบ้านมากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับฟังข่าวสารนะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับเชิญชวนมาใช้วิทยุสื่อสารให้ถูกกฎหมายเนาะ ถูกกฎหมายก็เครื่องแดงนะครับความถี่245 เมกะเฮิรตซ์นะครับก็ไปได้ไกลรุ่นนี้มี160ช่องแล้วนะครับ160ช่องรุ่นใหม่นะครับจะเป็นรุ่น160ช่องแล้วนะครับ ก็เขาก็จะมีช่วงคลื่นความถี่สำหรับใช้พูดคุยเล่นนะครับใช้สำหรับการแจ้งเหตุภัยพิบัติต่างๆนะครับโดยเป็นความถี่สำหรับการประสานงานภาครัฐภาค กู้ภัยภาค ประชาชนอะไรต่างๆนะครับเขามีช่องความถี่ที่เขากำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเล่นก็ต้อง มาดู ข้อมูล กันนะครับว่าเราจะใช้ช่องไหนได้บ้างนะครับ โดยประมาณนี้นะครับมีกฎหมายกำหนดไว้ของกสทช.นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ